สวัสดีจ้าพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นหูลิงเนาะค่ะพี่น้อง นี่ตอเขานะคะ ในต้นนี้เงางามตองามค่ะพี่น้อง ลีลาสวยนะคะ หูลิง เรายังไม่บอกราคานะคะ อันนี้ต้นตะแบกค่ะเนาะเราผัดใบค่ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งตอนผัดใบกันเนาะค่ะพี่น้องนะ ตะแบกตะแบกเนาะค่ะ เดี๋ยวไปผัดใบกันค่ะพี่น้อง ไม่จบแล้วค่ะแต่เราเปลี่ยนกระถางใหม่เนาะ เรากระถางมาเปลี่ยนใหม่เนาะค่ะ เปลี่ยนกระถางใหม่ ไม่เลี้ยงจบแล้วค่ะพี่น้องเนาะ ไม่โดนปีแล้วเนาะค่ะ เลี้ยงไว้ในหมู่บ้านนี่แหละค่ะพี่น้อง <laughs> นี่ต้นตะแบกเด้อค่ะเด้อ ต้นตะแบกนะคะเนาะ เดี๋ยวไปผัดใบกันค่ะพี่น้องเนาะ ให้ใบมันขึ้นก่อนเราถึงจะนำเสนอขายเด้อ ไปดูกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ต้นตะแบกค่ะ ต้นตะแบกนะ ใส่ถุงมือมันบ่ถนัดค่ะพี่น้อง ใส่ถุงมือถุงมือมันใหญ่ ทำความสะอาดแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวพาเบิ่งรูปทรงเขาค่ะพี่น้อง นี่ คอก็งามค่ะ มีซากนะคะ ไม้พวกนี้มันจะมีซากนะคะพี่น้อง มีซากด้วยเนาะค่ะ มีดอกนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดูดอกสีม่วงค่ะพี่น้อง ดอกสีม่วง เดี๋ยวให้มันโป่งใบขึ้นสักก่อนแล้วเขาจังค่อยสิเสนอราคานะคะพี่น้อง อันนี้ให้เบิ่ง ข้างหลังนั่นเป็นหูลิงค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราก็จะผัดไปเหมือนกันเนาะ เอาไม้ออกมาใส่กระถางไม้เนาะค่ะ ถ้าเบิ่งกิ่งใดแห้งเขาก็สิหนีบออกเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ไม่จบแล้วค่ะ Bonsai ตะแบกเนาะค่ะ ต้นตะแบกค่ะ ต้นตะแบก คลิปนี้ก็มาประมาณนี้ค่ะพี่น้องเนาะให้ดู เนาะค่ะ ต้นตะแบกเนาะค่ะ ตะแบกต้นเปื่อยนะคะใบน้อยค่ะพี่น้องใบน้อยเดี๋ยว ใบเล็กนะคะ ใบเล็กค่ะ เฮ็ดออกมาแล้วเนาะค่ะก็ได้ประมาณนี้เนาะค่ะ ใบเนาะค่ะ นี่ อันนี้ต้นไม้ค่ะนี่ เห็นปะ อันนี้ซากใหม่ต้นใหม่เนาะค่ะ เขาก็ใส่ลวดไว้แล้วเนาะค่ะ เขาลวดไว้แล้วค่ะพี่น้อง คัดกิ่งไว้เขาลวดแล้วเนาะค่ะ รอกิ่งจักหน่อยค่ะ รอกิ่งอีกสักหน่อยเนาะค่ะ ตัวนี้ก็สิเลี้ยงโดนอีกอยู่ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็หมากเล็กหมากน้อยเนาะค่ะ ตัวนี้บ่แตกค่ะพี่น้องแต่อันนี้แตกตรงนี้ ใบขึ้นเนาะค่ะ ใบขึ้น นี่อันนี้รอให้เขา ผลัดใบแล้วรอให้เขาขึ้นใบจักหน่อยเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวเราจะนำเสนอเนาะค่ะ นำเสนอราคานะคะ ไม่จบเนาะค่ะ หายากค่ะพี่น้องเนาะ กว่าเราจะเลี้ยงได้เนาะค่ะ ก็จะเลี้ยงได้ขนาดนี้แล้วค่ะไม่ในหมู่บ้านนี่แหละค่ะพี่น้อง ไม้เลี้ยงไว้ในหมู่บ้านเนาะค่ะ แล้วพอกันไม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง ฝากตามฝากไลค์ฝากแชร์เนาะค่ะขอบคุณกำลังใจขอบคุณที่เข้ามารับชมจนจบคลิปเนาะค่ะ พอกันไม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้องไปละ